เผยแล้ว สหรัฐอเมริกาถอนกำลังจากอ่าวเปลี่ยนเกมสู่มหาสมุทรอินเดียพร้อมเสริมทัพเรือพิฆาตขั้นสุด สถานการณ์ในภูมิภาคตะวันออกกลางกำลังสั่นสะเทือนอย่างหนักหลังจากที่สหรัฐอเมริกาได้ประกาศตัดสินใจถอนกำลังรบส่วนสำคัญออกจากพื้นที่อ่าวเปอร์เซียซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมานานหลายทศวรรษ การเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่ใช่การถอยเพราะแพ้หรือหมดความสนใจแต่เป็นการปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่เพื่อตอบสนองต่อความท้าทายใหม่ในมหาสมุทรอินเดียที่กำลังกลายเป็นเวทีสำคัญขององค์การแข่งขันมหาอำนาจ การถอนกำลังไม่ได้หมายความว่าสหรัฐอเมริกาจะหายไปจากภูมิภาคนี้ทั้งหมดพวกเขายังคงมีกำลังบางส่วนคงอยู่เพื่อป้องกันเหตุฉุกเฉินและรักษาการตรวจการอย่างต่อเนื่องแต่กองกำลังหลักที่เคยปักหลักในอ่าวกำลังเคลื่อนย้ายไปยังจุดยุทธศาสตร์ใหม่ที่สามารถควบคุมเส้นทางเดินเรือสำคัญและตอบสนองต่อเหตุการณ์ในภูมิภาคกว้างขึ้น เหตุผลสำคัญขององค์การเคลื่อนย้ายครั้งนี้มาจากการประเมินภัยคุกคามที่เปลี่ยนไป มหาสมุทรอินเดียเป็นเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจโลกเชื่อมโยงเอเชีย แอฟริกา และตะวันออกกลางเข้าด้วยกันอีกทั้งยังเป็นพื้นที่ที่จีนอินเดียและประเทศอื่นๆกำลังขยายอิทธิพลอย่างรวดเร็ววอชิงตันมองว่าหากปล่อยให้คู่แข่งมีอิสระในพื้นที่นี้เกินไป อาจเสียเปรียบเชิงยุทธศาสตร์ในระยะยาว การเคลื่อนกำลังไปที่นี่จึงเป็นเหมือนการวางหมากล้อมล่วงหน้า ปิดช่องโหว่และสร้างจุดคุมเส้นทางการค้าและพลังงานทางทะเลให้อยู่ในมือ หนึ่งในไฮไลท์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือการนำเรือพิฆาตชั้นอาไลเบิร์กรุ่นล่าสุดเข้าประจำการในพื้นที่ เรือรบเหล่านี้ติดตั้งระบบ Aegis Combat System ที่ทันสมัยสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายร้อยเป้าพร้อมกัน ทั้งในอากาศบนผิวน้ำและใต้น้ำอาวุธหลักที่ติดตั้งรวมถึงขีปนาวุธร่อนโตมาฮอคพิสัยไกลกว่า หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตรใช้โจมตีเป้าหมายบนบกได้อย่างแม่นยำและขีปนาวุธ เอส เอ็ม หก สำหรับป้องกันภัยคุกคามทางอากาศและสกัดกั้นขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้าม นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันตนเองจากการโจมตีใกล้ระยะเช่นฟาลัง ซี ไอ ดับเบิลยู เอส ที่สามารถยิงกระสุนความเร็วสูงเพื่อทำลายเป้าหมายที่เข้ามาได้ในเสี้ยววินาที ไม่เพียงแค่เรือพิฆาตสหรัฐอเมริกายังเตรียมส่งเรือดำน้ำนิวเคลียร์ชั้นเวอร์จิเนียเข้ามาปฏิบัติการในมหาสมุทรอินเดียซึ่งเรือเหล่านี้มีความสามารถทั้งด้านการลาดตระเวนเชิงลึก การปฏิบัติการลับและการโจมตีแบบซ่อนเร้นด้วยตอร์ปิโดและขีปนาวุธร่อน ความเงียบและความสามารถในการซ่อนตัวทำให้พวกมันเป็นภัยคุกคามที่คู่แข่งต้องกังวล เพราะยากต่อการตรวจจับและสามารถโจมตีได้อย่างไม่ทันตั้งตัว สำหรับประเทศในตะวันออกกลางการถอนกำลังบางส่วนของสหรัฐอเมริกาอาจสร้างความกังวลและช่องว่างด้านความมั่นคง โดยเฉพาะซาอุดีอาระเบีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และบาห์เรนที่เคยพึ่งพากองเรือสหรัฐอเมริกาในการคุ้มครองเส้นทางน้ำมันและรับมือกับภัยคุกคามจากอิหร่าน การเคลื่อนไหวนี้อาจบีบให้ประเทศเหล่านี้ต้องลงทุนในกองทัพของตัวเองมากขึ้น หรือมองหาพันธมิตรทางทหารจากที่อื่น ในขณะเดียวกันอิหร่านอาจเห็นว่านี่เป็นโอกาสทองที่จะขยายอิทธิพลในอ่าวเปอร์เซีย แต่ก็ต้องเผชิญความท้าทายเพราะกองเรือสหรัฐอเมริกาในมหาสมุทรอินเดียยังสามารถเคลื่อนกลับมาปฏิบัติการในพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วหากจำเป็น ในอีกมุมหนึ่งการเสริมกำลังในมหาสมุทรอินเดียสะท้อนให้เห็นว่าสหรัฐอเมริกากำลังปรับตัวเข้าสู่ยุคใหม่ของสงครามที่เน้นการควบคุมเส้นทางทางทะเลมากกว่าการครองพื้นที่บนบกเพียงอย่างเดียว การมีฐานปฏิบัติการลอยน้ำที่สามารถเคลื่อนย้ายได้รวดเร็วช่วยให้ตอบสนองต่อวิกฤตในหลายภูมิภาคได้ในเวลาอันสั้น ไม่ว่าจะเป็นความตึงเครียดในอินโดแปซิฟิก ความขัดแย้งในแอฟริกาตะวันออก หรือการรักษาเส้นทางขนส่งพลังงานให้ปลอดภัย สหรัฐอเมริกายังใช้โอกาสนี้กระชับความร่วมมือกับพันธมิตรหลักในภูมิภาคอย่างอินเดีย ออสเตรเลียและญี่ปุ่นผ่านกรอบความร่วมมือด้านความมั่นคงเช่นควอดที่มุ่งสกัดกั้นการขยายอิทธิพลของจีน การปรากฏตัวของเรือพิฆาตและเรือดำน้ำขั้นสูงในพื้นที่เดียวกับพันธมิตรทำให้การซ้อมรบ การแลกเปลี่ยนข่าวกรองและการตอบสนองต่อเหตุการณ์ฉุกเฉินสามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพและทันเวลา ในเชิงเศรษฐกิจมหาสมุทรอินเดียมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการขนส่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติจากตะวันออกกลางไปยังเอเชียตะวันออกและภูมิภาคอื่นๆ การที่สหรัฐอเมริกาสามารถรักษาเส้นทางนี้ให้อยู่ภายใต้การคุ้มครอง หมายถึงการคงอำนาจการต่อรองในตลาดพลังงานโลกและสามารถใช้เป็นเครื่องมือกดดันทางเศรษฐกิจโดยไม่จำเป็นต้องใช้กำลังรบโดยตรง อย่างไรก็ดีการเคลื่อนไหวนี้ก็อาจสร้างแรงกระเพื่อมในภูมิภาค คู่แข่งอย่างจีนอาจตอบโต้ด้วยการเพิ่มจำนวนเรือรบและสร้างฐานทัพถาวรในมหาสมุทรอินเดียมากขึ้นเพื่อคานอำนาจ ขณะที่รัสเซียอาจใช้โอกาสเข้ามามีบทบาทในอ่าวเปอร์เซียแทนที่สหรัฐอเมริกา ส่งผลให้สมดุลอำนาจในภูมิภาคเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและอาจเพิ่มความเสี่ยงขององค์การปะทะโดยไม่ตั้งใจ ในสายตาของนักวิเคราะห์นี่คือการวางกลยุทธ์เชิงรุกของสหรัฐอเมริกา ที่มองข้ามการปักหลักอยู่ในพื้นที่เดียวแล้วหันมาสร้างความคล่องตัวและยืดหยุ่นสูงสุด เพื่อให้สามารถรับมือกับสถานการณ์ได้ทั่วทั้งครึ่งโลก การครองความได้เปรียบในมหาสมุทรอินเดียเท่ากับการครองจุดเชื่อมต่อระหว่างสามทวีปที่มีประชากรและเศรษฐกิจเติบโตเร็วที่สุดในโลก และเมื่อมองจากแผนภาพใหญ่การตัดสินใจนี้คือการเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันระยะยาวในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ไม่เพียงแต่จะดุเดือดในแปซิฟิกตะวันตก แต่จะขยายวงไปทั่วทั้งอินโดแปซิฟิกและมหาสมุทรอินเดียในเวลาเดียวกัน นี่ไม่ใช่แค่การย้ายเรือรบหรือเปลี่ยนตำแหน่งกำลังพล แต่เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนถึงคู่แข่งและพันธมิตรทั่วโลกว่า สหรัฐอเมริกาพร้อมจะเล่นเกมในสนามใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมและซับซ้อนกว่าเดิม มหาสมุทรอินเดียกำลังจะกลายเป็นเวทีหลักขององค์การต่อสู้เพื่ออำนาจทางทะเล การเมืองและเศรษฐกิจที่ทุกฝ่ายต้องจับตาอย่างใกล้ชิด เพราะทุกการเคลื่อนไหวในพื้นที่นี้อาจส่งผลกระทบไปไกลลบว่าที่เราคาดคิด